上午9点散货到来之前，
การส่งออกกล้วยไม้ฟาแลนนอปซิสของจีนกำลังขยายตัวอย่างโดดเด่นจากความต้องการของตลาดต่างประเทศที่เพิ่มสูงขึ้น
Li Haili 正赶着打包一批即将出口到新加坡的蝴蝶兰。这些按照花苞数量和高度筛选出来的鲜花，
และระบบขนส่งที่มีประสิทธิภาพ
算准了到国外市场的开花时间，
ที่เมืองฝอซานมณฑลกวางตุ้งกล้วยไม้สีสันสดใส
被小心翼翼地放进专门定制的纸箱，
กำลังถูกบรรจุลงกล่อง และเตรียมจัดส่งไปยังตลาดต่างประเทศ
用胶纸固定后，再放上
有一些询完价就开始订货的。
ผู้ค้าส่งกล้วยไม้ระบุว่า
相对来说，我觉得比往年要早。
ลูกค้าบางรายตัดสินใจสั่งซื้อทันทีหลังสอบถามข้อมูลและปีนี้คำสั่ง
目前看趋势，今年的出口会比较多。
小鼠的
ซื้อมาเร็วขึ้น
保护
คาดว่าปริมาณการส่งออกจะสูงกว่าปีที่ผ่านมาอย่างเห็นได้ชัด
品质。另一家商户告诉记者，
ขณะที่ผู้ค้าส่งอีกรายระบุว่าสินค้าที่จัดส่งในช่วงบ่าย
大概比较稳定的，大概1万到1 万5 千。
当天
สามารถไปถึงเวียดนามได้ภายใน 24 ชั่วโมงจากการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน
抵达越南。
这样比如说市场年前一个礼拜有新加坡呀、马来西亚、泰国，
ด้านการขนส่ง ทำให้จำนวนผู้ซื้อจากต่างประเทศเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วช่วยหนุนการเติบโตของตลาดส่งออก
包括越南比较多。
ตอนนี้การจัดส่งเฉลี่ยอยู่ที่วันละประมาณ 10,000 ถึง 15,000 ต้น
还是属于是供花市场。如果说是想卖的话，这个花可能一天卖个几万颗都可以。像这个花色，它不光是我们国内喜欢，国外的，比如说我们现在出越南，他也喜欢这个花色，
โดยตลาดส่งออกหลักได้แก่สิงคโปร์มาเลเซียไทยและเวียดนาม เขากล่าวด้วยว่ากล้วยไม้ฟาแลนนอปซิสที่ปลูกในจีน
所以变成这个数量就
มีพัฒนาการด้านเทคโนโลยีและความหลากหลายของสายพันธุ์อย่างต่อเนื่อง
短时间内它就比较紧张，跟去年同期这个时候比，价格是有提升的。
ส่งผลให้บางสายพันธุ์เป็นที่นิยมสูงในตลาดต่างประเทศ อุตสาหกรรมดอกไม้ของจีนกำลังเติบโตอย่างแข็งแกร่ง โดยมีห่วงโซ่อุปทานครบวงจรและมีประสิทธิภาพ ตั้งแต่การเพาะกล้าเก็บเกี่ยว บรรจุและขนส่ง โครงสร้างพื้นฐานนี้ นอกจากช่วยกระตุ้นการบริโภคภายในประเทศแล้ว ยังทำให้จีนเป็นผู้เล่นสำคัญในตลาดดอกไม้โลกด้วย